สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะมื้อนี้ พี่น้องมาหยุดอีกผับหนึ่งเลยจ้ามาหยุดอีกผับหนึ่ง ผับวันเดอร์สปูน หนาวแห้งย่างบ่ไหวก็เลยมาพักดื่มมัน อันชาฮ้อนๆก่อนพี่น้อง ผับนี่ใหญ่ใหญ่พี่น้องผับใหญ่มาก นะ แต่ก็ บ่อยากถ่ายให้ เห็นคนอื่นเขาเนาะเดี๋ยวเขาสิว่าเอาว่ามานั่งแล้วมานั่งถ่ายอั่นเขาเนาะบ่ได้จ้ะ เราต้องถ่ายเฉพาะตัวเราเองเนาะพี่น้องก็บอกให้พี่น้องได้รู้เนาะ ว่า เป็นหยังคือบ่ถ่ายให้เบิ่งนำเนาะก็สิให้ได้เห็นจักเล็กจักน้อยเนาะ
Table one, two, three?
One, two, three, yeah.
Yeah, we don't have the neon ale that you ordered. Is there anything else we can get for you?
Oh, uh,
พนักงานค่ะจะมาถามว่า ออเดอร์อัน เครื่องดื่มอย่างหนึ่งมันบ่มีเนาะเพิ่นเลยมาถามกันเนาะพี่น้องมาถามพ่อใหญ่ เออหนาวแฮงพี่น้องหนาวย่างบ่ไหวแล้วมานั่งดื่มมันชาร้อนๆก่อนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งก็จะได้กลับบ้านพาพี่น้องมานั่ง ดื่มชาดื่มกาแฟนอกบ้านจักหน่อยหนึ่งก่อน หนาวแฮงค่ะ มันนั่นมันบ่แม่นหิมะตกนะพี่น้องมันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งลงมาเลยนะ มานั่งอยู่ในผับเนี่ยมันอุ่นๆจักหน่อยค่อยกลับบ้าน ได้ของซื้อของมาแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ซื้อของมาแล้วนี่ซื้อของมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะว่าซื้อมาอีหยังมาแหน่เนาะเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่บ้าน หนาวสุดๆ <laughs> สิล่ะสู้ไว้ได้ อยู่ให้ได้ ก็ต้องทนนะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวหน้าเนาะ ทนประมาณสักสามสี่เดือน ก็พ้นหน้าหนาวแล้วก็สิฮอดหน้า หน้าร้อน หน้าร้อนก็ก็บ่ได้ว่าร้อนแรงๆนะร้อนสิบสี่สิบห้าองศาก็ถือว่าร้อนแล้วนะอยู่นี่นะสิบแปดองศาก็ถือว่าร้อนแล้วนะร้อนมากร้อนร้อนแรง นะ แต่ก็อยากพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ ค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วพี่น้องเนาะจะข้าวก่อนจ้า กลับบ้านแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องมาฮอดหม้องผับหม้อง ทางเข้าบ้านนี่แหละจ้าที่ย่างผ่านซุมื้อเนาะ ให้เบิ่งไฟเพิ่นประดับเนาะพี่น้องบ่เพิ่นประดับคริสต์มาส เห็นนั่นซานต้า สอง คนขี่อันนั้นน่ะขี่กวางเรนเดียร์นะตั้งเทิงเพิ่นเฮ็ดรูปไว้เนาะ อันนี้ให้เบิ่งผับอันนี้พี่น้อง ทางย่างเข้าบ้านซุมื้อนี่ล่ะ ให้ย่างให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่ง หนาวหนาวพี่น้องนะ พ่อใหญ่เขาจะไปเข้าห้องน้ำก็เลยได้ถ่ายได้เบิ่ง สิถ่ายเบิ่งน้ำนะพี่น้องมองทาง ย่างเข้าบ้านเพิ่นนั่นประดับหลายอยู่ เนี่ยแหละคือไฟคริสต์มาสเพิ่นนะพี่น้อง บ้านเฮาก็ว่ามันร้านคาราโอเกะแล้วเนาะ นี่ พับเดี๋ยวก็ย่างไปเฮ็ดงานผ่านซุมื้อนี่แหละให้พี่น้องได้เห็นเนาะ วันนี้เขาประดับไฟคริสต์มาสจ้ะ ไปก็สิย่างไปทางพุ่นพี่น้องเขาก็สิย่างไปทางพุ่นละนะ ไปย่างไปบ้านนี่ย่างไปทางพุ่นจ้ะ ไปไปน้ำกัน กลับบ้านแล้วพี่น้องนี่ย่างน้ำมืดมืดสิละพี่น้องเห็นบ่แจ้งอยู่จักหน่อยนึง มาหันย่างหันมองหันก็เป็นนั่น ไฟคริสต์มาสเนาะไฟคริสต์มาสมอง พับ ให้เบิ่ง เพิ่นประดับเพิ่นท่านได้ประดับหลายนะพี่น้องหรือเขาสิบ่ประดับบ่ปีนี้บ่ค่าไฟมันแพง เพิ่นสิประดับบ่บุ ไปไปเบิ่งน่ะบริเวณแถวบ้านข่อยเป็นจังได พี่น้องเห็นบ่เพิ่นเริ่มติดแล้วจ้ะเห็นบ่ เพิ่นเริ่มติดไฟคริสต์มาสแล้วเห็นบ่เห็นบ่ ถ้าเพิ่นก็สิติดน้ำบานน้ำซองเพิ่น สิละเดี๋ยวเขาสิติดเต็มนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิติดเต็มนี่ล่ะ เดี๋ยวเฮียนหลังงามนี่ก็ติดติดคือกัน เดี๋ยวเฮียนหลังงามก็ติดติดคือกัน พอยายยางฮอดพุ่นแล้ว หนาวหนาวพี่น้อง หนาวแห้ง แล้วก็สิฟ้าวยางให้มันท่านผู้ใหญ่ก่อนเพราะมันหนาวสุดๆ เขาสิเริ่มติดเลยพี่น้องช่วงนี้เขาก็ ติดสายจักหน่อย ตอนนี้ก็ติดหลายแล้วจ้ะ เดี๋ยวแถวนี้ก็ติดหมดแล้วนี่ เห็นแถวนี้ก็ติดหมดละนี่ เห็นนี่ก็ติดแล้วจ้ะพี่น้องเห็นปะ นี่ ติดหมดแล้วเห็นปะ ถ้าบนก็ติดหมดแล้ว เป็นสันละพี่น้องก็จะติดไฟคริสต์มาสเป็นสันละ นี่ ก็สิเป็นเฮียนนี่จ้ะเห็นปะ เป็นติดเป็นสีละ แต่บริเวณนั้นติดติดหมดเลย ไป นี่ฮอดบ้านแล้ว หนาว ทั้งพี่เป็นติดรูปอ่ะ กวางหน้าบ้านเพิ่นกวางเรนเดียร์หน้าบ้านเขา ติดทางบ้านคอย นี่นี่ก็จะติดไฟจังสิ ไฟกระพริบ เหมือนบ่ ติดไฟกระพริบ สวัสดีค่ะกลับมาฮอดบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องหนาว หนาวแห้งมานี่ หนาวแห้งแล้วมานั่งอันขางเตาผิงไฟนี่พี่น้องนะเนี่ยเตาผิงนะพี่น้องมาบ่แม่นท่อทัดเด้อนี่ เตาผิงนี่ อันนี้ทานจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่คือทาน ทานอันนั้นเขาก็เอิ้นทานนี่นะ ทานที่บ่ต้องเปลี่ยนนะใส่ได้ตลอดนะก็เอิ้นทานเนี่ยเขาก็จำบ่ได้เนาะ รู้แต่ว่าฝรั่งเอิ้น coal เนาะ this one is called coal yeah coal yeah
That's gas, gas fire.
No, this one and here like black one.
Oh, yeah.
Yeah, coal yeah.
Not real coal, it's fake.
Yeah. มันบ่แม่นถ่านนี่อีหลีมันเป็นถ่านหยังเขานะถ่านอันนั้นเพิ่นน่ะ ให้มันขึ้นมามันเป็นอันแก๊สมันนั่นน่ะพี่น้องเป็นให้มันอุ่นเนาะนี่พี่น้องบ่อุ่นๆนี่น่ะเป็นแก๊สเป็นพี่น้องนี่เป็นแก๊ส เตาอันเตาผิงแก๊สน่ะนะเป็นแก๊สนั่นแหละก็เป็นแก๊สถ่านนี่นี่ อุ่นๆนะพี่น้องอุ่นอุ่นเมิดบานเลยนะ อุ่นเมิดบานเลย วันนี้ก็เลยจะมากินข้าวพี่น้องหิวข้าวหิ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 ว เรามากินน้ำกันด้วยจ้า ไก่ในจักน้อยนี่เห็นบ่ ผมมีผักตอนแรก ว่าสิตำบักแตงพี่น้อง ว่าสิตำบักแตงคือพ่อกับข้าวเจ้าของ บักแตงกินมื้ออื่นจ้า บักแตงกินมื้ออื่นมื้อนี้กลับมาเอ้ยอยากกินพ่อใหญ่ว่าสิพากินข้าวนอกบ้านบอกที่รักอยากกินนะไปกินในบ้านดีกว่าฉันมีกับข้าวพี่น้องเนี่ย พริกป่นจ้ะ อ่าตำมัน ปลาแห้งนะปลาแห้งร้านพี่ไม้เราตำให้กินเนาะนี่ ค่อยเอามาลาดเขา เขาว่าสิกินสะเดาพี่น้องสะเดามันสะเดาแห้งเนาะมันบ่แม่นสะเดา มันบ่แม่นสะเดาสดคือจังเขากินกันน่ะนะเป็นสะเดาแห้ง ก็เห็นเขากินสะเดาสดโอ้ยอยากกินหลายพี่น้องเอ๋ย เห็นสาวจุ่มกินสะเดาสดกับอัน น้องสาวลาเสื่อนอัน Channel อันนั้นยายบัว Channel หลานยายบัว Channel เนาะเพิ่นกินโอ้ยอยากกินหลาย แล้วก็สาวจุ๋มอัน วารินนะคะ จุ๋มวารินจ้า อย่าลืมเข้าไปกดติดตามไปเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ๋ย จุ๋มวารินกับอ่าหลานยายบัว Channel เพิ่นจะได้มีกำลังใจเนาะ คนเฮากันเฮ็ดอย่างมีกำลังใจกับสู้ไตทุกอย่างนั่นแหละคันว่ามีกำลังใจกับสู้ได้ทุกเรื่อง เพราะว่าถ้าผู้ใดก็สร้างเนาะคือกัน อืมแซ่บ ไฟก็อุ่นได้ไหมเนี่ย ไฟก็อุ่น กับข้าวก็ฮ้อน อีหยังสิเกิดขึ้น <laughs> มีแต่ความร้อนเกิดขึ้น คอยปูสาดกินนะพี่น้อง ปูสาดกินเอามาเนี่ย มื้ออื่นจังสิกินนั่นตำหมักแตง อืม แซ่บหลาย ไปนั่งอันดื่ม กาแฟน้ำผับ พอดื่มแล้วกับมันนั่น เฮ็ดให้เฮาหิวข้าวเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาหิวข้าว ดื่มแล้วก็ได้ถึงฮอดเวลากินกับบ่จักบุ ฮอดเวลาแล้วเนาะ บ่เกี่ยวกับกาแฟดอก ฮอดเวลาเขาเคยกินนั่นแหละ หนาว ก็ใส่ลูกโดดพร้อมนะพี่น้องลูกโดดนะคะ มันเลยไปซื้อขนมจีนมาแล้วพี่น้องไปซื้อขนมจีนมาแล้วไปซื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นให้พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวมื้ออื่นสิบอกพี่น้อง ไปเถียงกันกับพ่อค้าน้ำได้ข่อยมื้อนี้พี่น้อง ไปเถียงกันกับพ่อค้าน้ำเด้ เขาว่าจะซื้อบักนาวบักนาวแพงแพงตอนนี้พี่น้อง บักนาวแพงมากเลยนะ บักนาว ยางแพงเลยแต่ก่อนน่ะกะละมังซัมพีน่ะปอนหนึ่ง ตอนนี้น่ะ สามหน่วยปอนหนึ่ง ปอนหนึ่งกับสี่สิบสามบาทนะ สามหน่วยนะสี่สิบสามบาท คอยว่าจะซื้อ คอยว่าจะซื้ออะไรพี่น้องก็เลยเอา แบ่งแบ่งซิปไปให้เพิ่น เพิ่นบอกว่าบ่มีทอนเพิ่น เพิ่นอยากให้เฮาซื้ออย่างอื่นอีกนะ อยากให้เฮาซื้ออย่างอื่นอีก เอาบักนาวใส่ถุงเลยเด้ บ่มีทอน มันสิแม่นบ่พี่น้อง ขายของหมดมือของบักล้านบักยางใหญ่ ขายของตั้งเยอะตั้งแยะบ่บ่มีทอนได้จังได เหมือนมาบังคับลูกค้าให้ซื้ออย่างอื่นอีกนะถึงจะทอนให้น่ะสินะ เขาก็บอกว่าเธอแน่ใจไม่มีทอน บอกอืมไม่มีทอนก็บอกเขาก็เลย ส่งของให้ขึ้น ส่งของเส้นให้สูงเลยเด้ส่งของใส่มือให้ขึ้น ดึงเงินกลับมาขึ้น ไม่เอาบอกไม่ซื้อ ว่างสี่เลยแล้ว งั้นก็ไม่ซื้อ <laughs> ปัญญาเย็นบังเมียมาเอาเมียกูเห็นอย่างนั้น ซื้อเห็นอย่างล่ะปาติโท มาบังคับผู้บริโภคเนี่ยมันไม่ใช่บังคับให้เราซื้อขายของ ตั้งแต่เช้าหอดค่ำก่อนไปซื้อประมาณหาโมงแรกเลยพี่น้อง ไม่มีทอนมาสัน อยากให้เราซื้ออีกอย่างอีกอีกอย่างนะ ก็ซื้อแล้ว ขอยกระดึงเอาเงินก่อนขึ้น เอาของใส่เอาอันถุงอันบักเน่าใส่มือขึ้นบอกไม่เอา ไม่ซื้อ บังอาจ ขันฟ้องมาเฮาชนะนะเพราะว่าเป็นผู้บริโภค ขายของมันเมื่อบ่มีเงินทอนมาซาน เขาก็ดึงของดึงเอาเงินคืน ดึงเอาเงินคืนแล้วก็ เอาของอันบักถุงบักนาวใส่มือให้คืนเอาไปคืนบ่เอา แล้วก็ยาวเราไม่ซื้อแต่นะก็ยาวออกเลย คนแขก บ่แม่นแขกอันอินเดียนะเป็นแขกอัน พวกอันมิดลีกนะพี่น้อง เป็นคล้ายๆแขกพวกแขกปากีพวกแขกอันนั้นนั่นนะมุสลิมนะ คนนั้นก็สร้าง บ่เกี่ยวเขาซื้อของ อย่ามาบังคับไปซื้อ พี่น้องเสื้อผ้าอยู่นี่นะอยู่เมืองนอกนะเสื้อผ้าเธอไปซื้อมาแล้ว กันเธอไปใส่กันเธอบ่ถือใจ ใส่แล้วมือหนึ่งสองมือเธอบ่ถือใจเธอไปขึ้นก็ได้นะแต่อย่าถิ่มใบอันที่เฮาซื้อของเพิ่นน่ะ ที่เฮาซื้อแล้วน่ะ อย่าถิ่มอย่าไปฉีกอันเบอร์ออกอย่าไปฉีกอันตามันออกที่กันนั่นน่ะอย่าฉีกออกเฮาบอกว่าเอาไปใส่แล้วบ่ชอบเอาไปขึ้นเอาขึ้นได้นะ เอาขึ้นได้นะพี่น้อง เขาบ่ซื้อเขาก็เขาบ่เขาบ่ชอบเขาบ่ บ่ happy กับการที่ใส่เสื้อตัวนี้กับนุ่งกางเกงตัวนี้เขาเอาไปขึ้นได้แต่เขาเสีย สีเอาอันทุกอย่างไว้คือเก่านะเอาตาเอาอย่างไว้ทุกเก่าเอาละใบสลิปที่เขาได้มาน่ะไปคืนเอาเงินคืน เขาก็ได้เงินคืน พ่อใหญ่เคยเห็นได้ที่หนึ่งเคยที่หนึ่ง ตอนกลับมาใหม่ๆเลยพี่น้องกลับมาใหม่ๆเนี่ยล่ะ เราไปซื้อไปห่มผ้าห่มไฟฟ้า ผ้าห่มไฟฟ้านะมาแล้วก็มานอน มาปูนอนแบบนี้ เขารับประกันประมาณนั้น หกเดือนรับประกันหกเดือน ได้เดือนที่ห้าพี่น้องมันเสีย คอยก็นอนห่มทุกมือทุกมือสุบก็นอนมันหนาวแห้งเลยพี่น้องมาใหม่ๆเนาะมันหนาวแห้งเนาะเฮารับปรับสภาพบ่ทันได้มันหนาวแห้งเราซื้อผ้าห่มไฟฟ้ามาห่มมันนะ บัดนี้ ภายในห้าเดือนมันเสียเหลือบ่จักมือนะมันสิหมดกำหนดมันนะ แต่เราก็เก็บ receipt มันไว้อยู่เก็บอันใดใบนะมันไว้ปะนี่เอาไปคืนเขาได้ปะนี่ เอาไปคืนเขาเนี่ยของเธอเสียมันพัง ใช้ไม่ได้เกือบจะหกเกือบจะหกเดือนก็จริงแต่ของเธอมันเสียก่อนกำหนด เอาไปคืนได้เงินคืนนะ พ่อใหญ่น่ะเฮ็ดมาแล้วข่อยโดนข่อยเฮ็ดมาแล้วอันนี้ เพราะว่าผู้บริโภคต้อง ต้องถูกแต่เขาก็ต้องมีเหตุผลนำอะนะ บ่แม่นว่าเฮาบ่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็พังนะบ่แม่น เขาก็เช็คเบิ่งอ๋ออันนี้มันพังอันนั้นมันพังเขาก็ให้เงินเขาคืน นั่นแหละพี่น้องพ่อใหญ่เนี่ยบางอาจบ่แม่นพ่อใหญ่น่ะหนุ่มๆอยู่ล่ะ คือสิบอกให้เฮาอันซื้อเอาอย่างอื่นอีกนำหั่นเนี่ย ข่อยก็ เงินเงินไหนดึงเงินกลับมาคืน เอาถุงบักนาวใส่มือให้หรอกไม่ซื้อ แค่นั้นล่ะย่างนี่ย่างออกเลย ไปกันแนมน้ำแบบนี้ สร้างหัวปอดมึงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนตัวของเขาเขาเราเขาบ่สามารถไปถ่ายได้เนาะสั่นเนาะ นั่นแหละพี่น้องมานี่มาเว้า พาไปเบิ่งอันนั่งในผับหน่อยนึง กินอัน กาแฟแล้วก็ย่างมามามาเบิ่งไฟอันนี้พี่น้อง มาเบิ่งไฟคริสต์มาสเขาเริ่มติดแล้วเนาะเขาเริ่มติดทางมาทางมาบ้านน่ะเนาะ นี่แหละพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อยนึงเพราะเพราะว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิคือติดเต็มละ นั่นแหละ คันบ้านเขาก็ว่าไฟคาราโอเกะเนาะ <laughs> นั่นแหละพี่น้องก็เลยมาเว้าเรื่องนี้ละมื้ออื่นสิให้เบิ่งบักนาวที่ไปซื้อมา บักนาวที่ไปซื้อมา นั่นนั่นห่างพี่น้องแพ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 ง นั่นแหละ นั่นแหละอันพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางให้พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเว้าเรื่องนี้ นี่เนาะ โอเคค่ะมาอื่นใส่เบิงขนมจีนน้ำเด้อจ้าเด้อโอเคจ้าสวัสดีค่ะ